สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าเล็กนะคะ จะมารีวิวทุเรียนนะคะ ทุเรียนจิ๋วแพ็ค 89 บาท นี่ อันนี้มันหมอนทองหรือชะนีเนาะ นี่ สมมุติว่าเป็นหมอนทองแล้วกันเนาะ <laughs> ช่วงนี้ทุเรียนมันแพงนะ เราก็ หาตัวช่วยก่อนแล้วกัน อันนี้มันเป็นแบบอาลัว รสทุเรียนข้างในมันจะเป็นไข่แดงเค็มนะคะ นี่ เรามากินกันเลยเนาะ อุ๊ย ว้าย <laughs> กระเด็น เดี๋ยวเขาจะมีใส่สารกันชื้นมาให้ด้วย นี่ นี่ เป็นไง เหมือนเนาะ อันนี้สมมุติว่าเป็นหมอนทองนะคะแต่เนื้อมันจะเป็นออกชะนีมากกว่าเนาะ นี่ ไหนชิม อร่อยอ่ะ แป้งจะแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบ เขาใส่ไข่แดงเค็มมาให้เยอะนะ หวานมันอร่อย เมื่อกี้สมมติว่าเป็นชะนีใช่ไหมเฮ้ยเมื่อกี้สมมติเป็นหมอนทอง อันนี้สมมติว่าเป็นชะนี เนื้อ เนียนนุ่มอร่อยมาก นี่ มือไฟ อร่อย แป้งจะแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบ อันนี้มันเป็นขนมอาลัวนะคะอาลัวรสทุเรียนไส้ไข่เค็ม ก็ทำเสมือนค่ะ ยี่ห้อนี้ เอานะ อาลัวทุเรียนแม่นิดนะคะไข่ระเบิดนี่ สั่งได้ทางไอ้นี่นะทางเพจ อันนี้ไม่ได้ค่าในหน้าอะไรทั้งสิ้นนะสั่งมารอบสองละคือมันอร่อยก็เลยแบบ เอามารีวิวเฉยๆ นี่ เหมือนนี่ รอบแรกสั่งกินแล้วอร่อยก็เลย สั่งมากินอีกรอบนึง สั่งมา2แพ็คแพ็ค89 บาท กินแก้อยากตอนที่แบบช่วงทุเรียนนี่ไงทุเรียนมันแพงเมื่อวานไปซื้อแบบ ซื้อชะนีมาโลละ200ใช่ปะ ปรากฏว่าตอนจิ้มอยู่ที่ร้านอ่ะมันก็แห้งๆดีนะพอมาถึงบ้านประมาณสักผ่านไปแป๊บเดียวเอง มันแบบเนื้อมันแฉะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ แฉะเละติดมือเลยอ่ะ ช่วงนี้สงสัยมันจะยังไม่แบบ หรือว่ามันเจอร้านไม่ค่อยดีหรือไงไม่เข้าใจเหมือนกัน มันก็จะหวานหวานมันๆเมาๆนิดหน่อย แต่เนี้ยหวานมันอร่อย เนี่ย แป้งก็นวล ให้ไข่แดงเยอะ หวานกำลังดี ไม่หวานมาก เอาไส้ชิ้นหนึ่ง อร่อย แพ็ค89อ่ะ มันมีทั้งหมด6เม็ดนะคะ มีทั้งหมด6ชิ้น เดี๋ยวเก็บไว้กินวันหลังบ้างเนาะ อันนี้รู้สึกว่าอิ่มละ ไปทางไหนวะเนี่ย ใส่ผิด นี่ เดี๋ยว เอาใส่ไงวะเนี่ย กินไป4ชิ้น ใครกินไม่หมดก็เก็บไว้แช่ตู้เย็นกินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ อันนี้เดี๋ยวก็หมด แต่ว่าเดี๋ยวพักก่อน พักไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยมากินต่อนะคะ ก็มารีวิวแค่นี้นะจ๊ะ ตอนนี้ทุเรียนแพง ถ้าใครแบบสนใจเป็นทางเลือกอีกทางนึงก็ได้นะคะ นี่เหมือนเชียว ค่ะ จบคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปละ